สบายดี สบายดี ยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เจ๊อำมาลาเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดกล่องของฝากจากพี่สาวทางกรุงเทพฯ
พี่ชาย
อ่ะ พี่สาวหรือพี่ชาย
พี่ชายจากพี่ปูจ้า สวัสดีค่ะ ได้มาเปิดกล่องจ้า
อ่ะ สรุปแล้วของไผกันแน่เจ๊
ของพี่ปูจากเทพจ้า เพิ่นสิมาแจกเสื้อผ้าชุดเป็นชุด เป็นชุด เป็นชุด ให้กับนักเรียนในโรงเรียน ในห้าโรงเรียนพี่น้อง
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
นางก็สิมาเปิดเบิ่งว่ากล่องใดเป็นโรงเรียนบ้านเฮา ทั้งเบิดมี 200 ชุดจ้า
อันนี้แม่นกล่องของฝากจากกรุงเทพฯแม่นบ่เจ๊ เพราะว่าบ่าวหมีก็บ่ฮู้กัน เพราะว่าเพิ่นติดต่อผ่านทางเจ๊อำมาลาเพิ่น ของฝากอันนี้เพิ่นก็ฝากมาทางบ้านเจ๊พอลล่าเนาะ แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือบ้านเจ๊พอลล่าติดฝั่งติดแม่น้ำโขงเลย เวลาฝากมาน่ะ เพิ่นให้อันน้องชายเพิ่นน่ะข้ามไปเอาอยู่ฝั่งนั้น เพิ่นมีญาติอยู่ฝั่งนั้นอยู่แล้ว ก็เลยบ่ได้เสียค่านั่นค่านี่ ถ้าแม่นฝากมาเป็นที่รับฝากโดยเฉพาะนี่ก็เสียหลายพันบาท เพราะว่าช่วงโควิดนี่มันฝากยากแล้วมันก็สิแพงขึ้นเนาะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่บ่ค่อยอยากรับของฝากจากที่อื่น อันนี้ก็คือเป็นของฝากจากพี่ปุ๊เพิ่น
แม่น เสื้อผ้านี่ก็ใส่ก็แม่นจ้า รอบแรกหั้นเด้ที่เฮาไปแจกอะ แม่น
บ่ได้นัดใส่ได้ดิ
บ่ได้นัดแต่เขาใส่มาคือกัน
ใส่ประจำ ว่าง่ายๆ
ใส่จนเขียวแล้วคอมันนั่น
อันชุดที่เด็กน้อยใส่สีส้มนี่ก็เป็นชุดของพี่ปุ๊เพิ่น
เป็นชุดลูกขึ้นลูก
ที่เคยฝากมาแจกเด็กนักเรียน หลายหมู่บ้าน บ่ได้เฉพาะแต่หมู่บ้านของเฮาเนาะ หมู่บ้านของนางนี่เพิ่นก็มาแจกรอบที่แล้ว แต่รอบนี้เพิ่นส่งมาให้หลาย บ่ฮู้ว่าจักร้อยชุด
คิดว่ากล่องใดเป็นโรงเรียนบ้านเฮา อะสิ สิแกะ กล่องใด
อันที่เพิ่นฝากเสื้อผ้ามาให้นี่ก็คือเพิ่นเป็นเจ้าของแบรนด์ เจ้าของโรงงานเอง ผลิตเสื้อผ้า เพิ่นเลยแบบอยากเอื้อเฟื้อแผ่เพื่อเด็กๆ นักเรียนหลายๆ คนนะ ที่บ่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ อันครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เพิ่นส่งมาให้ เป็นเสื้อผ้าทั้งหมด แต่ว่าบ่ได้มีเฉพาะโรงเรียนบ้านบ่าวหมี สิมีหลายโรงเรียน ห้าโรงเรียน เห็นเจ๊อำมาลาเพิ่นว่า
แม่น มื้อเปิดโรงเรียนเพิ่นมาให้แจกเบิดเลย
แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นโรงเรียนบ้านใดแน่ รอติดตามตอนต่อไป
แทนแทน โอ้ย สวยแท้ ก่อนอื่นขอบคุณชุดสวยๆ จากคุณนัทนันนะจ๊ะ เป็นสาวขึ้น ก่อนอื่นหากมาเบิ่งก่อน
บ่มีบ่ได้นัดใส่เสื้อสีส้มนะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อบังเอิญ อันนี้นะ
นี่พี่
เสื้อที่บ่มีใส่ก็เป็นเสื้อของพี่หยัง แม่นของพี่สุ ถ้าบ่มีจำบ่ผิดน่าสิเป็นของพี่สุ
มีหลายไซส์ เพิ่นฝากมา มีหลายไซส์เด้ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L
ครั้งที่แล้วเนี่ยเพิ่นฝากมาแค่สองไซส์ แม่น แต่พวกผู้ใหญ่น่ะมันสิค่อนข้างคับเนาะ
อันนี้จะเป็นชุดของบ้านเฮาน่ะ สิพร้อมเสื้อแล้วก็กับส้ง แม่น อีก
เพิ่นระบุไว้บ่ว่าอันกล่องใดเป็นของบ้านเฮา
แม่น แม่น ชุดเป็นชุด จะมีเสื้อกับส้ง จะเป็นชุดสีขาว อันนี้จะมี 12 ตัว
อันนี้ของเด็กแม่นบ่
อันนี้จะไซส์ใหญ่
ของเด็กบ่เนี่ย
แม่น อันนี้คือใหญ่แท้พี่ปุ
ของพี่ปุฝากมาให้สำหรับเด็กนักเรียนเด้อ แต่ว่างะ มักสีขาว น่าสิมีอันของผู้ใหญ่เนาะ
คนดี
บ่มีมักสีขาว บ่มีขออนุญาตแกะก่อนเด้อ จักโต
คนดีเป็นแล้วรักษาไม่หาย คนดีสำหรับ สำคัญกว่าทุกสิ่ง
เจ๊อำมาลาก็ตกภาษาไทยพี่น้อง เออ มัน
เอ้า
นี่พี่น้อง เป็นเสื้อผ้าจากแบรนด์ของเพิ่นเองเนาะ
XL คือน่าจะเป็นของผู้ใหญ่เนาะ
ปอปุยติ
แม่น
คนดีเป็นแล้วรักษาไม่หาย คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ใหม่ๆ เพิ่น
แต่ว่างามงามมัก บ่มีเคยใส่แล้ว เป็นสีออกเขียวๆ
ผ้าก็ดี ผ้าก็นุ่มใส่ง่าย แต่ว่าพ่อแม่ก็ต้องขยันนั่นซักแน่เด้อ
ขยัน แต่ว่าสีขาวน่ะมันงามแล้ว มันใส่บ้านเฮาน่ะ เสื้อผ้าแบบบ่จำเป็นต้อง เสื้อผ้าเด็กนักเรียนเขาก็ใส่ไปโรงเรียน แต่ว่าสีขาวมันเหมาะจังซี่น่ะ ซุมคู่แฝดใส่อันไปโรงเรียนเสยเลยเนี่ย สีส้มนี่ ป๊าด
อันนี้มันคือตัวใหญ่น่าจะเป็นของผู้ใหญ่
อันนี้
XL
แม่นบ่
อันนี้ L L นี่ของข่อยใส่ได้เด้นี่
เอา ต้องอันเจ้ต้องไปถามพี่ปุ๊ใหม่ อันนี้เป็นของไซส์ L หรือ XL XL สำหรับของผู้ใหญ่นี่เอามาแจกไผ
แล้วก็แจกให้เธอพร้อม
เอาแม่นบ่
แม่น ให้เธอให้บ่าวบอย แล้วก็ไปมื้อในงานต้องจะใส่แบบนี้
แต่ว่า
เด็กๆ ก็ใส่แบบนี้เบิด ดีบ่
ดี
ขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้ พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
เอาทั้งขอบใจทั้งขอบคุณ มีทั้งลาวทั้งไทย
เขาบอกว่าถ้าคนไทยให้เว้าว่าขอบคุณ ถ้าคนลาวนะคือขอบใจเนาะ
ก่อนอื่นก็สิใส่ให้หลานเบิ่งซะก่อนมะ
น้องลิง
ป้าสิเสื้อเฮ้อ
เอาเจ้ น้องลิงนี่แม่นเด็กนักเรียนบ้านเฮาอยู่บ่ คือได้ใส่นำหมู่
บ่กะซ่าง ลูกข่อย
ลูกอำมาลา แต่ว่าบ่มีมักสีขาวพี่น้อง สีขาวนะงามงาม มันเป็นสกรีนสีแดงเนาะ ปอปุยติ น่าสิเป็นชื่อเพิ่นเองและชื่อเจ้าของแบรนด์ เอาของบ้านอื่นนี่เจ๊ แต่ว่าเด็กนักเรียนบ้านบ่มีนะบ่หลายพี่น้อง ทั้งหมดอะ 22 คน 22 คนนั่นเอง
แกะกล่อง
มันมีส่งนำอยู่บ่เจ๊
แกะกล่องให้
อ่ะ มันใส่หยังนี่
มีถุงพร้อม
เออ ไซส์ L เอา สรุปแล้วไซส์ L นี่มันหลายตัวนี้ แล้วก็ไซส์ พ่อบ้าน พี่น้อง บ่ได้เฉพาะเด็กนักเรียนแล้วก็คนทั่วไป อันนี้พ่อบ้าน พ่อใหญ่บ้าน แล้วอันนี้ของคุณครู
แทนแทนแทน เสร็จแล้วโว้ย ดาราหน่อย
เอา
ยืนดู นี่ไง นี่น้องลิงพอดี
นั่น
ใส่
กะ
คนดีเป็นแล้ว
รักษาไม่หาย คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ปอปุยติ
ขอบคุณนะคะ เพิ่นว่าห้ามออกชื่อ แต่ว่ารายชื่อเพิ่นน่ะมีอยู่ในนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะ กระเป๋า มีกระเป๋าด้วยเด้ มีถุงพร้อม
เอาไซส์ใหญ่เนี่ยมันคือหลายเจ๊ มันแจกผู้ใดฮะ
เนาะ
แต่ว่าของเด็กนักเรียนน่ะมันมีอยู่
เฮาต้องมาแกะกล่องถัดไป
12 ตัว
เฮาต้องมาแกะกล่องเบิ่งกล่องถัดไป
แล้วมันบ่ได้มีแต่เสื้อได้พี่น้องที่เพิ่นให้แจกนะ อันนี้มันเป็นกางเกง กางเกงเด็ก กางเกงเด็กนี่เป็นสาม
แม่น
3 โหลวะ แม่นบ่ 3 โหล แต่เสื้อนี่มัน
อันนี้ไซส์หยังเนี่ย
อันนี้ก็ไซส์เด็ก มันมีไซส์ ไซส์เดียวกันเนาะ เบิ่งเลง มันบ่ เออ ไซส์ M M เด็ก
M เด็ก
ของคุณครูแล้วก็ของผู้ใหญ่บ้าน เอ้า อันนี้มันของบ้านไหน มันเพิ่นแยกมาให้บอกแต่ละบ้าน
แม่น แม่น อันนี้จะ
มันมีสามกล่องนี่ สามกล่องมาจากหมู่บ้านนี่
ทางนั้นน่าจะเป็นอัน
เพิ่นได้ระบุมาบ่ หมู่บ้านละจักโต หรือว่าแจกหาโรงเรียนน่ะ
เพิ่นว่า
คือถ้าเหลือแล้วก็แจกไปเรื่อยๆ
แม่น
คนละชุดละชุดไป
แม่น
เพราะบ้านเฮาก็มีอยู่ 22 คน ที่เหลือก็ไปแจกที่อื่น
อันนี้เป็นโรงเรียนใดเนาะพี่ เดี๋ยวค่อยลง
หรือว่าเพิ่นสิบอกให้ว่าแล้วแต่เจ๊อำมาลาเพิ่น
บ่
โรงเรียนใดก็ได้
เพิ่นบุมาอยู่คือกัน
ระบุมา
แม่น
เพิ่นระบุมาว่าเป็นโรงเรียนใด
โรงเรียนบ้านเฮาน่ะสีขาวกับส้ม แต่มันโตใหญ่หลายแท้
โรงเรียนบ่ อันว่าตัวใหญ่นี่เพิ่นสิให้แจกผู้ใหญ่
แม่น
นี่เด้ เด็กน้อย เพิ่นให้แจกใส่ในงาน ของเด็กน้อยนี่ก็
ประมาณใส่นี้เนาะ
มันมี 12 บ่แม่นบ่ นี่เด้นี่ ก็ซ้ำ อันนี้ก็ซ้ำน้องลิง อันนี้ก็ซ้ำซีมอนคอนไซนี่เด้นี่
เนาะ
เออ น่ะ นี่
พอดี พอดี
เออ มันเหลืออยู่ มัน 24 โลหนึ่งมันมี 12
แล้วก็สีฟ้านี่ เพิ่นว่าของอำมาลา แล้วก็เป็นหมู่ในกลุ่มในทีมหั่นน่ะ
อันนี้เสื้อผ้าผู้ใหญ่บ่เจ๊
แม่น
ของฝากนะมาฮอดแต่หลายมื้อแล้วพี่น้อง ไปเอาแต่มื้อไปส่งเจ๊พอลล่า แต่ยังบ่ทันมีโอกาสได้เปิดได้เบิ่งเนาะ ว่ามีของไผแน่
ใส่หยังนะ
เจ๊พอลล่าเพิ่นเมือบ้าน เพิ่นก็ยังบ่ทันมา มื้อนั้นเมือส่งแล้วก็เมือเอาของแหละ แล้วเพิ่นก็อยู่บ้านเลย
ใส่ S
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมามื้อใด ก็บ่เกิน 3-4 มื้อ
เพิ่นฝากมาก็มีลายใส่นะจ๊ะ ไซส์ M ตัวนี้มีไซส์
อันนี้ M สำหรับของผู้ใหญ่ว่ะ
ไซส์ M มีห้าโต มีไซส์
อันนี้เป็นเสื้อสีฟ้า คล้ายๆ คือเสื้อกีฬา
ใส่หยัง
บ่รู้ ไซส์ L อันนี้ไซส์ L น่าจะเป็นของผู้ใหญ่เนาะ เจ๊ต้องไปถามเพิ่นก่อนว่ามีโรงเรียนใดแน่ เพราะเพิ่นฝากมาว่าจักโรงเรียน ห้า
ห้า บ่ โรงเรียน อันนี้เป็นชุดไปเลย
อันนี้เป็นชุดของเด็กน้อยพี่น้อง
แม่น
ซ้ำกับซีมอนคอนไซ รอบนี้อาจจะเป็นสีเหลือง ไอ้รอบก่อนอาจจะเป็นสีส้ม รอบก่อนนี่ฝากมาสองโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาโมงแล้วก็บ้านบ่าวหมี
อันนี้ XL
บ่ได้มีแต่เสื้อ แล้วก็มีส่งกางเกงนั่นเอง กางเกงก็น่าสิมัดละ 12 เนาะ แต่ว่าต้องถามเพิ่นว่าถ้าแจกแต่โรงเรียนแล้วมันเหลือแล้วแจกไปเรื่อยๆ วะ
อันนี้ให้ก่อน
เพราะว่าคนละชุด
XL
ของไผก็เอาไว้นี่แหละ
แล้วมอดมือใส่เนาะ
ขอบคุณสำหรับพี่ปุเสื้อผ้าเนาะ เพิ่นส่งมาหลายรอบแล้ว รอบนี้ก็จักร้อยโตนี่ฮะ
200
200 โตพี่น้อง บ่ได้น้อยๆ
200 ชุด
200 ชุด บ่แม่น 200 โต เพราะว่ามันมีกางเกงนำ เนี่ย 200 ชุด ก็ตกเป็นเงินก็หลายพันบาทอยู่ คืองามแท้เจ๊
สวย
ข่อยมักสีนี่แหละ นี่ นี่
นั่นแหละ เราก็ได้สีเดียวกัน
บอกโลกให้รู้ กูคนดี เอา คือว่าจังซี่เจ๊ เวลาเจ๊ใส่มันเหมาะอยู่บ่
นางเป็นคนดีอยู่บ่พี่น้องเบิ่งดู
ฮะ บอกโลกให้รู้ กูคนดี สวย สวย สีนี่น่ะ
เบิ่งสิใส่
มันเป็นเสื้อผ้าคล้ายคือเสื้อผ้ากีฬาเนี่ย มันซักง่าย แล้วมันก็
ผ้าลื่น
ลื่นๆ
ใส่เหมาะกับอากาศเด้
มันดีกว่าใส่ผ้ายืด ผ้านั้น ผ้าคัตตอน
อันนี้ไซส์ M
มันบ่ได้ดอกเจ๊ เจ๊ต้องใส่ไซส์ L
ตายแล้ว ก็ฉันตัวน้อยเนาะสู นั่นหันมากล่องนึง
พอดี
งาม
สวย บ่ ใส่กับส่งสวย ขอบคุณนะคะ บอกให้โลกรู้
กูคนดี
ว่ากูเจ้าชู้ <laughs> กูคนดีจ้า สวยสวยสวย นี่เด้ ชุดสีเหลือง อันนี้มันก็สีนี่บอกมันจะเป็นสีเขียวละสู
ใส่ โอ้ย เห็นเขาใส่ ใส่ประจำ เขาเจ้าบ่ค่อยมีเสื้อผ้าจังใด หลาน
เบิ่ง เจ้าของ ให้มาเกาะ มาแกะกล่องถัดไป
อันนี้สิเป็น เดี๋ยวเพิ่นระบุมาเองว่าสิมีของโรงเรียนใดแน่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวให้เจ้เพิ่นถาม อันนี้ก็สิเป็นกางเกงแล้วก็กับเสื้อ เอาแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันสีบ่คือกันบ่เจ้ อันนี้สิเป็นสีขาวของบ้านบ่มี
แม่น
อันนี้สิเป็นสีฟ้าเป็นของอีกโรงเรียนหนึ่ง
บ่
แม่นบ่
สีฟ้าแจกในทีม
แจกในทีมอ๋อ
ซุมเฮา
อัน
ซุมเฮา
สีเหลืองนี่
แม่น เป็นโรงเรียนอื่น
สีเหลืองเป็นโรงเรียนอื่นแต่ว่าสีฟ้าเพิ่นให้ในทีมของเฮาเอง
แม่น
ของบ่าวหมี เจมาลา
สิว่าแล้วก็ยูทูบเบอร์
อ้าว
ทั้งหลายแหละ
ทำไมมีแหล่ด้วย อันนี้สิเป็นของบ้านใด มันสิมีสีใดแน่ มันมีสีขาวแล้วก็สีเหลือง
สีใดเนาะ เพิ่นก็บ่ได้บอกดอก
สูมานั่งเฝ้าให้นี่สิได้จักโตฮะ
สีส้มบ่
บ่ให้ใส่
ผ้าเอาพร้อม ป๊าด
สีชมพู สีส้ม
ว้าว
สีชมพู
สีแบบเก่า
สีชมพู
พอดีเลย ฮอดมื้อจัดกิจกรรมสิให้แต่โรงเรียนใส่ละคนละสีละสี
สีชมพูแล้วก็สีส้ม
แม่น
เอาอีเจแล่ออกมาทำไม
200 ชุดนะจ๊ะ ใหม่ๆ สวยสวย นี่สวยสวย
นี่สีชมพูนี่งาม
แจกก่อนพี่น้อง แจกก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาเจ๊
สบายดีพี่น้อง
อีเจแหล่นี่มันมีรายชื่ออยู่บ่ฮะ
โอ้โอ้โอ้
เอาเห็นนางก็ได้ไปทาสีโรงเรียนนำนี่
เนาะ
เออ นางก็สิได้มีหุ้นส่วนนี่เจแหล่
เอาก่อนบ่ได้บ่พี่น้อง
โอ้ยอย่าจับ ยังบ่ได้ว่าให้ โอ้ยอม นี่สำหรับคนดี หล่อนเป็นคนดีเหรอ นี่แกอ่านเอาดิ นี่ นี่
กูก็เป็นคนดี
กูเป็นคนดี ดีที่ไหน รอกินบ้านนั้น รอกินบ้านนี้
เจ็บใจ
ว่าไปแล้วพี่น้อง
บ่ เจแหล่ก็มีรายชื่ออยู่นี่อยู่ เพราะว่านางก็เป็นคนในทีม
ไปทาสี
ไปทาสีโรงเรียน เออ
อุ้ย มื้อสิเว้ามื้อน่ะ ไปทาสีมื้อน่ะ เขา อัน มีไอ้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมา 500 เพิ่นว่าซื้อไก่อบฟางเลี้ยงกันเด้อ
นั่นในสาย
คือบ่ได้กิน
ฉันมาเลี้ยงเขามื้อเขาเทปูน เบิดจ้ะ
กูทาสีมันบ่เลี้ยงกู
ผัวเธอเนี่ยไปกินแทน
เอา
ผัวกินแล้วกูอิ่ม
เห็นเพิ่นบอกระบุว่าให้ทีมงานทาสีบ่แม่นว่า
แม่น
แม่คันจะขี่รถสไลด์เมื่อไหร่
โอ้ย พี่น้อง อันชุดแนวนี้นั่น คนที่ได้แล้วก็สนใจว่าให้อำมาลามาแจกอีกแน่เด้อว่าซั่น
อันนี้เป็นของโรงเรียนหนึ่งสีเหลือง อันสีส้มกับสีชมพูนี่เป็นอีกสองสามโรงเรียนน่ะ
พับนั่นได้บัดที่นี่
เอา อะลิงลิง
ไอ้กล้องนี่นะ
เห็นหน้าเห็นตา
กล้องนี่ เอา นางฮู้ว่าสิเปิดกล้อง บ่ อันกล้องเนี่ยมันมีหลายชุด มันก็สิเป็นลายโรงเรียนนะ เออ แต่โรงเรียนบ้านเฮาน่ะสิเป็นสีขาวนี่
โอ้
สีขาว
พี่น้อง สีเปื้อนได้นี่นะ พี่น้อง ทาสีใหม่ๆ นี่ก็ไปถูเลือดเลียดเลือดเลียด อุ้ย สีนี่นุ่งใส่ปีใหม่สงกรานต์พี่น้อง เจ้าว่าเข้าใจ สีสวยจัง
สวยค่ะ มีสามสี สีชมพู
แล้วก็สีส้ม
สีส้มจ้า มีหลายไซส์นะ แต่ไซส์น้อยๆ มา
เพิ่นระบุหาโรงเรียนเลยบ่
แม่น
โรงเรียนบ้านใดแน่ ได้ฮู้
โรงเรียนละ
แน่ได้
20 คนเพิ่นจัดมาเลย
คือแน่
โรงเรียน
หาโรงเรียน 200
โรงเรียนละ 20 คน บ้านอื่นมันเลย 20 นี่
แต่เพิ่นสิจัดมาเต็ม
จัดมาเฉพาะทีม มีการแข่งฟ้อนนะ ฟ้อน ให้กิจกรรมนะ ฟ้อน
เออ
เฉพาะฟ้อนสิไปแจกเบิดหาโรงเรียน โห มัน 400-500 โตพุ่นเลยเนาะ
ก็พอแล้วเนาะ
อ่ะ ทั้งหมดนี่
เฉพาะคนที่มาร่วมกิจกรรม
ไอ้ทั้งหมดนี่ 200 มันก็สิหลายอยู่ 200 ชุดก็ 200 คนเนาะ
พอเพื่อนำได้เพิ่นให้มานี่เพื่อนำพร้อม
กะมันก็ได้หลายแล้ว เพิ่นระบุมาน่ะ มันก็สิเกินคาด เพราะว่า แม่น ทั้งหมดน่ะมัน 200 ชุด เฉพาะอันเด็กนักเรียนบ้านเฮาก็มีอยู่ 22 คนหั้นน่ะ
แม่น แต่
มันก็เหลือเฟือ ครั้งที่แล้วยังเหลือบักหลายๆ แล้วก็เอาไปแจกแถวบ้านเนาะ
อุ้ย กูก็นึกว่าส่งตัวใหญ่ฮะ
อ้าว
จับมา
ของเด็กน้อย
นี่อีเจแล่มันจะมา
เพิ่นลองดูเบิ่ง เพิ่นจะมีตัวใหญ่สิลมเพิ่น
พี่น้องนะสิเปิดเผยว่าความเนาะว่าเปิดโรงเรียนมื้อใดนู่นนี่นั่น หลายคนก็สิถ่ารอคอยวันที่อยากเห็นโรงเรียนจริงๆ เนาะ ตอนนี้มันก็แล้วเบิดแหละ เทข้างหน้านะก็พี่ปุ๊เพิ่นก็เทให้ เทให้แล้วเรียบร้อย
เพิ่นบ่ได้ให้แต่เฉพาะเสื้อผ้ามาพี่น้อง แม่น เครื่องทำน้ำเย็นก็แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็ซื้อ แล้วก็เพิ่นให้สั่งให้เทพื้น
แม่น
ห้องที่ว่างไว้ให้ แม่น สำหรับเด็กนั่งเล่น
เอากิจกรรมต่างๆ
เออ แล้วก็
แล้วก็มีทุนไว้เฮ็ดไอติมพร้อม
แล้วก็มีค่าอาหงอาหารที่มา แม่น ทำโรงทาน แม่น หลายๆ อย่าง บ่ได้เฉพาะเสื้อผ้า
ก็เจียนโรงทาน
เว้าง่ายๆ แล้วก็ถือว่าเพิ่นเป็นสปอนเซอร์หลักของโรงเรียน
สีขาว
น้อง
เป็นหยังเจ้ามานานมันนี่คือหน้าบุ
อ่ะ ปิดกล้อง ปิดกล้องแล้วไปแบ่งกันเอาไหม
เอาไปขายตลาดนัดว่าไป
โอ้ย
เนาะ
แต่ละที่มันมีชื่อเด้อพี่น้อง พ่อบ้าน
เออ
แล้วก็มีครู เออ เพิ่นระบุไว้เบิดแล้ว แล้วของแต่ละโรงเรียนน่ะนะ
แม่น
เพราะฉะนั้นห้ามหายแม้ตัวเดียว ถ้าหายมาอีเจแล่
นะพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีแม่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ปุ๊
แม่นพี่ปุ๊ แล้วก็อีกหลายๆ คนนะที่ติดตามผลงานอยู่กับวันที่เปิดโรงเรียนล่ะคือขึ้นกับเป็นวันที่ 24 จ้าพี่น้อง เป็นกงกับบุญบ้านพอดี
โอ้ย ปวดหัวนำนาง แน่นอน จักมื้ออีหยังของนาง เดี๋ยวไปฟังฮอดมื้อพุ้นแหละพี่น้อง
โดยสบายดี